สวัสดีทุกคนอีกแล้วนะพบกับเราอีกแล้วจ้าจ้าซีคีแคทซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสอนทำการ เปลี่ยนชุดตัวละครหรือว่าแต่งตัวตัวละครให้กับผู้เล่นใหม่ในเกมนี้ ทุกคนอาจจะงงว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนชุดตัวละครมันต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะทุกคนอาจจะเห็นตรงนี้ไง นี่ ให้ทุกคนคลิกไปนี้ เราจะทำให้กับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะถ้าใครเล่นเป็นแล้วก็ไม่ต้องมาดูคลิปนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาสาธิตสอนนะจ๊ะเดี๋ยวกันนี้ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนเอาตัวไหนออกดี เอาตัวพี่ข้าวหอมออกไหมล่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยทำตัวพี่ข้าวหอมเท่าไหร่ ถ้างั้นเราจะไปที่ตัวละครแบบนี้ โอเคให้คลิกที่ตัวละครตัวนี้เลย พอทุกคนคลิกตัวละครมานี่คือหน้าแล้ว ให้ทุกคนเอาตัวนี้ออก แล้วก็เอาชื่อออกนะ แล้วให้ทุกคนมาที่นี่ มันอาจจะขึ้นแบบนี้ก่อนนะทุกคนก็ต้องคลิกไปตรงนี้ตรงนี้ โอเคพอทุกคนทำแล้วให้ทุกคนแต่งตัวไปเลยแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนตัวได้ ตอนแรกเราก็งงแหละว่ามันต้องเปลี่ยนยังไงบ้างตรงนี้ก็เหมือนกันนะสามารถสลับโปรเจกต์ก็ได้ โปรเจกต์อันนี้ก็ได้นะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงต่างๆให้คุณเลือกเยอะมาก ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไม่ต้องไปหาคลิปยากๆทำนะก็ ทุกคนอาจจะต้องสังเกตด้านบนก็ได้นะ ให้ทุกคนสังเกตด้านบนว่ามีตัวอะไรบ้าง โอเค ของเราก็เหมือนกันตัวละครตัวเรา โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเราใส่ปีกอะไรบ้างพวกนี้ ก็ใส่กางเกงอะไรบ้างอ่ะแล้วก็ใส่อะไรตลอดบ้าง ไม่ต้องงงแล้วนะทุกคนใส่ได้ คราวนี้ทุกคนก็ไม่ต้องงงแล้วว่าต้องใส่ยังไงบ้างนะ มาดูเลยถ้าทุกคนจะเปลี่ยนตัวละครก็มาเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนตัวละครตัวไหนก็ได้ จะเปลี่ยนเป็น ตินนี่ก็ได้นะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอีซี่ก็ได้ จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้นะจ๊ะ จะเปลี่ยนเป็นบอสก็ได้นะให้ทุกคนเปลี่ยนตัวละครอะไรก็ได้ตามใจชอบตัวเอง เอาล่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะถ้าใครอยากแต่งตัวก็แต่งได้เลยมีให้แต่งเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่อะนะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะในคลิปหน้า